ซ่อมคอมลูกค้าให้เหมือนกับคอมเราเลยนะครับ คิดซะว่าคอมเครื่องนี้เป็นคอมของเราเอง ครับ สวัสดีครับ ผม Pond Apiwat นะครับ วันนี้นะครับ จะมา แนะนำวิธีการใส่ power supply ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ลูกค้าได้เอาคอมมา ให้ผมใส่ให้นะครับ นี่ power supply ตัวนี้มี power supply ลูกค้าตัวเนี้ยเสียนะครับ ได้ถอดทิ้งออกไปแล้ว ก็ได้ power supply ตัวนี้นะครับ เอามาใส่ กับเครื่องของลูกค้าตัวนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใส่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ไปซื้อในอินเทอร์เน็ตใน Shopee Lazada ต่างๆนะครับนี่รุ่นนี้ เอามาใส่ได้เองเลยนะครับ ถ้าใครใส่เองไม่เป็นก็ เข้าร้านดีกว่านะครับ เดี๋ยวพัง <laughs> หรือไม่ก็มาดูคลิปนี้เป็นแนวทางในการใส่ก็ได้นะครับ มา นี่ ของที่ได้มานะครับ ก็จะมี power supply นี่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีใบรับประกันสินค้า นี่ใบรับประกันแถมมาด้วย แล้วก็จะมีสายสายไฟให้ เรามาแกะดูนะครับ ให้สายมาเยอะพอสมควรนะครับ นี่ นี่เลย นี่ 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 เป็น power supply พื้นฐาน ราคาหลักร้อยครับ ไม่แพงครับตัวนี้ นี่สำหรับคอมบ้านๆทั่วไปนะครับ ถือว่าถือว่าได้มาเยอะนะครับ สายพวกนี้ อันนี้ก็เอาไปใส่ฮาร์ดดิสก์กับ เอส เอส ดี ได้ ได้สองลูก นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวต่อพัดลม เป็นไฟตัวต่อพัดลมของคอมพิวเตอร์ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวจ่ายไฟเข้าเมนบอร์ดนะครับ สำหรับการ์ดจอการ์ดจอของใครนะครับที่ มีไฟเลี้ยงต่อไฟเลี้ยงเพิ่มนะครับ power supply ตัวเนี้ย ไม่มีตัวจ่ายไฟมาให้นะครับ สำหรับใส่การ์ดจอนะครับ ต้องดัดแปลง ดี ไอ วาย เพิ่มเอาเอง โอเค สำหรับคอมเครื่องนี้ไม่มีการ์ดจอนะครับ นี่ เป็นการ์ดจอ on board เรามาดูวิธีการใส่กันเลยครับ สำหรับวิธีการใส่นะครับ ให้เอาตัวตัวนี้นะครับหันออกด้านนอก แบบนี้นะครับ ขันน็อตเสร็จไปแล้ว มาดู accessory สายข้างในกัน ไม่ สายจะอยู่ตรงนี้ โอเค ผมก็จะเอาสาย เก็บสายแบบเก็บรายละเอียดนะครับเอาสายพวกนี้ออกไปไว้ข้างล่างเลย ยัดยัดเข้ารูตรงนี้นะครับนี่นี่รูตรงนี้ เราเริ่มต้นที่สายตัวนี้ก่อนเลย สายยี่สิบสี่พินนะครับนี่ตัวใหญ่ ผมเอามาเลย เสียบเข้าไปให้แน่นนะครับ ต่อไปจะเป็นสายไฟ สายไฟเมนบอร์ดนะครับ นี่จะโค้งมาต่อใส่กับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาช่องก่อน ช่องนี้เข้าได้ไหม ช่องนี้เข้าไม่ได้ งั้นเอาเข้าช่องนี้แล้วกัน นี่ ผมจะเอามาจากนี่ เสียบเข้าไปเลย ปั๊บ โอเค สายไฟค่อนข้างเกะกะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่สวย เดี๋ยวผมจะเอาสายตัวเนี้ยสอดเข้าตรงรูตรงนี้นะครับนี่มันมีรูน้อยๆนี่มันจะมีรูเล็กๆตรงนี้แต่เราต้องขันเมนบอร์ดออกออกก่อน จะทำให้เคสเราสวยนะครับเราต้องเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะครับ ซ่อมคอมลูกค้าให้เหมือนกับคอมเราเลยนะครับ คิดซะว่าคอมเครื่องนี้เป็นคอมของเราเอง โอเคใส่น็อตเมนบอร์ดไปทั้งหมดแล้ว สายไฟเราได้ต่อไปสองอันแล้วนะครับจะเป็นตัวนี้ยี่สิบสี่ pin นะครับสายยี่สิบสี่ pin แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ สายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดเข้าไป จากนั้นเราก็มาต่อสายนี่เห็นฮาร์ดดิสก์ลูกค้าไหมครับนี่ ฮาร์ดดิสก์ลูกค้าล่ะตัวนี้ กับ เอส เอส ดี เห็นไหมครับนี่ ลูกหนึ่ง ส่วนสายตัวนี้ ของ ฮาร์ดดิสก์นะครับ ต้องมีคู่กันเสมอนะครับ ไม่งั้นเปิดไม่ติดใช้ไม่ได้นะครับนี่ โอเค ต่อไป จะเป็นพัดลมของลูกค้านะครับตัวนี้ นี่พัดลมของลูกค้าตัวเมื่อกี้นะครับส่วนตัวเนี้ย เป็นตัวสาย ไฟ power supply นี่ครับ ต่อไปเลย เสียบดากมันไปโหลด จึก อืม เสียบไปโหลด จึก โอเคข้างหลังอันเนี้ย เห็นไหมครับอันนี้เป็นสาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นของเคสรุ่นนี้นะครับ แต่ เมนบอร์ดตัวที่ใส่ของลูกค้าเนี่ยเนี่ย มันไม่มีมันยังไม่รองรับอ่า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับมันก็เลยเสียบไม่ได้นะครับมันต้องเป็นเมนบอร์ดรุ่นใหม่นะครับถึงจะเสียบได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดพวกนี้กันให้มันสวยๆ นี่ มันเหลือข้างหน้า เห็นไหมเห็นสายไฟนิดเดียวนี่ เราอย่าไปโชว์สายไฟเยอะนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าสังเกตดีๆ ถ้าถ้าสังเกตดีๆจะเห็นพัดลมลูกค้านะครับนี่ พัดลม ซี พี ยู หันหัวลงนะครับ ถ้าว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันไม่สวยเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนข้างกันดีกว่า ให้มันหันหันหน้าขึ้น โอเค โอเคครับเรียบร้อยนี่เราก็ได้หันพัดลม เอาหัวขึ้นนะครับของลูกค้านี่เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดก็จะใช้อ่านี่ รัดเข้าไปอีกให้มันเก็บรายละเอียดให้สายไฟมัน ไม่ พลุงพลังเยอะ นี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการติดตั้ง power supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนี้ หลักๆเลยนะครับ ที่ เราต้องเช็คเลยก็คือ นี่สาย ยี่สิบสี่ พินตัวนี้ เช็คว่าแน่นดีหรือเปล่า แล้วก็สายที่สองที่ ลืมไม่ขาดไม่ได้ลืมไม่ได้เลยคือตัวนี้ สายสี่พินครับจากนั้นก็จะมีสายไฟ ต่อเข้ากับ ฮาร์ดดิสก์นะครับนี่ สายไฟตัวนี้ แล้วก็กับ เอส เอส ดี ตัวนี้นะครับที่มาจาก power supply และก็สายตัวนี้นี่ ต่อเข้าเช็คให้แน่นๆแล้วก็ไปต่อเข้ากับเมนบอร์ด นี่ อันนี้ก็มาจาก เอส เอส ดี ผมได้โค้งเข้าข้างหลัง ครับ โอเคครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ครับหลังจากนั้นเราก็มาเช็คดูนะครับนี่มาต่อสายเช็คดูว่าเราจะใช้ได้หรือเปล่า นี่อันนี้ต่อสายไฟแล้วอันนี้เป็นสาย การ์ดจอ onboard นะครับอันนี้เป็นเมาส์กับคีย์บอร์ด หลักๆก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่สายที่ต้องต่อนะครับ นี่ power เรา มามาลองเปิดกันดูนะครับ โอเค พัดลมตัวนี้หมุนนะครับนี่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 หมุน อันนี้พัดลม ซี พี ยู หมุนนะครับ เขามีไฟด้วย ติดแล้ว โอเค เรียบร้อยครับใช้งานได้ตามปกติครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งครับผม เรียบร้อยครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ สำหรับท่านผู้ชมนะครับก็ขอกด กดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.